ในไข่
นี่ลูกไข่อยู่นี่ค่ะอะไร
พอละเอียดหรือยังคะหรือว่าจะเหลือให้เคี้ยว
พอแล้วลูกโอเคนี่แหละสวยงาม
โอ้หนักมือมากเลย
อันนี้ไข่ลูก
หนูไม่เคยตำมาก่อน
ฮัลโหล
ไม่ต้องทำให้มันแตกนะตีใส่เฉยๆตอก
พี่ช่วยไหม เดี๋ยวพี่ตอกให้
ให้มัน อันนี้ เดี๋ยวนี้ดิลูกเอานี้ใส่ เอา
อันนี้ตี
ซ่อมตี
เอาพยายามตำดิโขกพริกเลย
ทำอะไร
เนี่ย
แม่บอกว่าเอาของเด็ก
นี่
เอาทำของเด็กก่อนใช่ไหมเอาพยายามทำเลยทั้งนั้น
ก่อน
แต่ไข่ดำมันไม่ต้องใส่อะไรนะ
ใส่อะไร
อันนี้ไปล้าง
นี่เฮ้ย
เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อน
เดี๋ยวดูตอนกินเลย
มันไม่ได้ร้อนมากแม่เปิดเบา
ตอนแรกหนูก็กลัวนะคะตอนนี้ไม่กลัวเลย
ใช่ ทำบ่อยๆก็ไม่กลัว
หนูไม่เข้าครัวนานแล้วค่ะ ว่าแล้วทำไมป้า
ๆเห็นหน้า
เอาสุกไหม
ออกมาเหนื่อย
เห็นหน้าโอมหรือเปล่าล่ะ
น้องโอม เอาสุกเปล่าลูกอันนี้เดี๋ยวพ่อทำให้ เอาพริกให้
ไข่ดาวสุกหรือเอ้ยไข่
เดี๋ยวมันอันตรายเกินไป เอาสุกๆเรือเอาอย่างนี้
ข้าวกันไหมลูกแม่ตักข้าวให้
เอาสุก
ไข่แดงสุกหรือไข่แดงไม่สุก
แก๊สเรา
ไข่แดงสุก
ไม่แรง
ถ้าไข่แดงสุกมันจะไม่อร่อย
ตาม เห็นหน้าเขาหน่อย
กินได้ไหมนี่
กลับได้ไหมอ่ะ
จาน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 
กลับ กลับ โอเคโอเคโอเคเบาๆเบาๆ
เบาๆลูกเบาๆ
ไข่พริกโอ้
โอ้
เป็นไข่แบบว่า
อย่างนั้นก็ได้ลูกอย่างนั้นก็จะสุกแล้วจะสุกแล้ว
ไข่ ไข่ครับ
เต็งแล้วไหม ปิดประตูครับ
โอ้ยนะ
การแคมปิ้งของเรา
อันนี้เรามาแคมปิ้งที่บ้านนะครับ เอ้ยสักทีดีไหมเจน
อะไรเป็นอะไร
ต้องหมุนเราจะดูทีวีใช่ไหม
ใช่
พัดลมมันจะเข้าตรงไหนอารมณ์เนี่ย
ไม่ต้องเข้าหรอก
พัดลมเล็กมีอยู่
มา
โอ้ คนตีเต็นห้ามเข้าคนตีเต็นห้ามเข้า ออกเลยคนตีเต็นห้ามเข้า
แคมปิ้ง
ขอโทษครับ
อยากจะไปแคมปิ้ง
ออกก่อนจากที่นอนก่อน เอาหมอนด้วย เอาหมอนไปด้วย ไงล่ะ
นี่
สนุกนะ
วันนี้มาแคมปิ้งนะครับ
มาถ่ายอันนี้ด้วย
พาเด็กๆมาแคมปิ้ง
ไป
นี่ที่นอนเตรียมแล้ว
ไม่มีหมอน
ตอนนี้อากาศดี ตอนเช้าดูทะเลหมอก
ไปมันก็สีแดงอยู่เลยอ่ะ
เปิดไฟก่อนปั๊บนี่ที่นอน
มันไม่ได้หมายถึงว่าไอ้นี่ถ้าเกิดว่าแบตมันเยอะมันก็จะเป็นสีเขียวเมื่อไหร่มันรู้แล้ว
นี่น้องโอมนอนอยู่ไหน
ที่เต็นท์
เต็นท์ที่ไหน
ที่บ้าน
บ้านที่ไหน อันนี้เราแคมปิ้งไง
ใช่
เตรียมมาพัดลมมาแล้ว เปิดได้ไหมนี่โอ้
เปิดได้
พอแล้ว กดอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวมันก็หยุด
ปิดเนี่ยมันหยุดเนี่ย โอ้มา โอ้เย็นสบาย
ใช
พัดลม่ พัดลมเล็ก
มันก็หยุดอ่ะ
พัดลม
มาเปิดไฟมาด้วย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดเดี๋ยวมันเปลืองแบต ไม่แบตจะหมด
ร้อนนะสิ
ไม่ต้องเปิดแสบตา จะนอนแล้ว นอนแล้ว ทำบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายก็บ๊ายบายแล้วไง
ทำไมไม่เอาไฟแบบอ่อน
บ๊ายบายยังไงไม่เห็นเลย
ทำไมเอาไฟแบบอ่อน
เอ๊ะ
ไม่ทำไมไม่เอาไฟแบบอ่อน
บ๊ายบาย
ไม่ต้องเปิดก็ได้มันเปลืองไฟ แบตจะหมดไม่ต้องเปิดแล้วลูกหูแสบตา
เอาแบบอ่อน
แค่นี้แหละ
โอ้ยมันเปลืองแบตแบตจะหมด แล้วมันจะเปิดไม่ถึงเช้านะพัดลม
ฮะผมไม่ถึงเช้า
อยู่ถึงเช้าเลย
จะนอนถึงเช้าเลยเหรอ
เราแคมปิ้งไง
แสบตา เข้าไปใกล้ๆตรงไฟแล้วแสบตา
ปิดไฟดิลูกปิดเลย จะนอนแล้ว
แสบตา
ปิดมุ้งด้วยปิดไฟด้วย
มันดูน
ติดไหมเนี่ย ฮะ
ปิดเลยก็ได้
ฮะ
ปิดเลย
เอาแล้วพัดลมอ่ะ
มีพัดลมเล็กหนึ่ง
หืม มีพัดลมยัง
มันเป็นจากใครอ่ะ
ปิดไฟจะลูกเสียบตา จะนอนแล้ว
จะนานแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมากินกาแฟ ตอนเช้า
ได้
โอเค บ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
เหมือนจอทำไมมันแดงแบบนั้นนะ
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
ทำไมเหมือนจอมันแดงแบบนั้นน่ะ
โอเค
ได้นี่
เหมือนจอทำไมมันแดงแบบนั้นน่ะ
มันสะท้อนไงโอ้ปิดไฟจะนอน
มันสะท้อนจากไฟเหรอ
ใช่ โอเคแค่นี้
บ๊ายบาย